มันขับเออภาพหายไป
เราอยากให้วันนี้มันเกิดความชัดเจนที่สุดเพราะประเด็นที่เราจะถามก็ต้องการความชัดเจน
ใช่ ค่ะ
เพราะผมเชื่อว่า เอฟ ซี หลายๆคนตอนนี้ก็กำลังลุ้นกำลังจิ้นกำลังสงสัย
เฮ้ย
ค่ะ
กำลังอยากรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดด้วยกันภาพที่ลงด้วยกัน
ค่ะ อืม
หรือสิ่งต่างๆที่ทำร่วมกัน
ค่ะ
โอ้ย ตลอดระยะเวลาต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเป็นอาทิตย์แล้วนะที่ผ่านมาเนี่ย
เดี๋ยวทำด้วยกันนี่คืออะไรคะหมายถึงว่ากิจกรรม
เอ้ยเอ้ยเอางี้ผมผมต้องลงลึกดีกว่าว่าทำด้วยกันปกติคุณทำอะไรด้วยกันบ้าง
มันมันก็มีหลายอย่างนะครับ
เฮ้ย
เอาดี
อะไรอะไรบ้างครับปอปอเอาปอเอาฝ่ายฝ่ายชายเป็นคนบอกดีกว่าเพราะว่าถ้าถ้าผู้หญิงพูดมันอาจจะดูไม่เหมาะสม
ๆเออ
อ่าก็ไปกินข้าวด้วยกันครับอย่าง
เอ
อ่าก็คือกินด้วยกัน
นี้เออไป
อ
แล้วโอเค
ดูหนังด้วยกันอย่างนี้ครับ
อ่าดูหนังด้วยกัน
อืมอืม
เออกินกันบ่อยแล้วครับกินข้าวครับกินข้าว
เฮ้ย
กินข้าวด้วยกัน
ปกติกินก่อนดูหนังหรือว่าหลังจากดูหนัง
ก็แล้วแต่ครับว่าจะกินตอน
กินข้าวด้วยกัน เราสามารถพูดได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อ่าก็คือปกติทำร่วมกันก็จะเป็นกินข้าวดูหนัง
ไม่ใช่
ครับผม
ด้วยกันแล้วมีอะไรอีก
แหมพี่อเล็กก็คิดเหลือก็
เออนอน
ก็เห็น
กิจกรรม
ด้วยกันครับนอนด้วยกันอ่า
นอนด้วยกันเพราะเห็นไปเที่ยวด้วยกันมาที่ไหนมา
เออ ที่ไหนล่าสุด
ที่ราชบุรีครับที่
เอาราชบุร
ราชบุรีเอี
ราชบุรีใช่ครับ
อ
ไปแต่งชุดเล่เล่เล่อะไรเขาเรียกอะไรนะ
เอ่อ
เล่รับสลักล่าง
เรียกรักสลับ
เอ่อ
เออเล่รักสลับล่างนะคะอืม
ล่าง นะครับก็หลายๆคนก็เลยสงสัยว่าเนี่ยการกลับมาหากันอีกครั้งเนี่ย
ค่ะ
อ่า
อันเนี้ยยังไม่ได้มีสื่อไหนถามลงลึกนะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึง เอฟ ซี ทุกคนว่า
ค่ะ
มันเป็นคอนเทนต์หรือว่าเป็นรักครั้งใหม่
คอนเทนต์ไม่คุ้มนะเอา
อ่า
เฮ้
จริงๆถ้าพูดเอาจริงๆ
ไม่คุ้มครับจริงๆครับ
ย
ถ้าพูดแบบว่าเออถ้าทำแบบเพื่อคอนเทนต์มันไม่คุ้ม
จริงๆครับ
ไม่คุ้มใช่ไหมครับ
นะเพราะว่า เรารู้สึกว่าเราไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องเอาความรักมาเป็นคอนเทนต์เอ
อ่า
นี
อ
จริงครับจริง
่ทุกท่านชัดเจนนะครับดังนั้นวันนี้ขอชัดเจนที่สุดแล้ว
ครับผม
ชีวิตอืม
นะครับเพราะอย่างที่หลายๆคนเห็นว่าระหว่างทางเนี่ยหลายๆคนก็ลุ้นแล้วก็อยากให้ทั้งคู่กลับมาเพราะมันเป็นรอยยิ้มของ
ค่ะ
เอฟ ซี มันเป็นรอยยิ้มของแฟนคลับวันนี้เรารู้แล้วนะครับว่า
ค่ะ
no content เอ
ครับ
เอ อ
อ
no content ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แน่นอน no content แน่นอน
ผม
ครับดังนั้นเนี่ยการกลับมาในครั้งเนี้ยผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็เนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยสว่างเลยทั้งคู่โอ้โห่
ใช
ทุกคนทำไมมันเป็น feel เหมือนเป็นพิธีกรงานแต่งยังไง
<laughs> พิธีกรมาสีดำเลยนะคะ
ใช่เหมือนเป็นพิธีกรนะครับแล้วตอนนี้คู่บ่าวสาวกำลังนั่งแล้วนะครับตอนนี้ขอเชิญนะครับ
โอเค พร้อมรดน้ำสังแล้วค่ะ
แขกผู้ใหญ่และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ทำการลงน้ำสังทั้งคู่เลย
เออ
มา
เฮ้ย
มาเลยค่ะ
เลยครับ
เขาพร้อมแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พร้อมแล้วครับ
ทำไมเขารู้ว่า
เออต้องอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยยังไงเนี่ย
สาย ได้เขาเรียกอะไรมงคลต้องเข้าแล้วได้มงคลต้องเข้าแล้วมาเลย
เอ้ยต้องมีการผูกข้อไม้ข้อมือได้มงคลแล้วนะครับอ้าว คุณครับผมคิดไปไกลแล้วนะครับแล้วตอนนี้เรียกว่าบ้านเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ครับผม
เราก็เปิดนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวดีๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกัน
อืม
แอล จี บี ที หลายๆคน
ค่ะ
ที่มีความรักกัน
ค่ะ
ไม่แน่ครับเฮ้ย เราอาจจะเห็นการจดทะเบียนสมรสว้า
อ่า
ย
ระหว่างหนูกับแฟนน่ะเหรอ
เออ อ่ะ
มันก็ไม่ได้เรื่องแปลกแล้วนะเพราะว่าหลายคู่เขาก็จดไปแล้วขนาด
ใช่ครับ
อืม
มาดามแพมยังไปนอนที่ว่าการอำเภองง
เอ อเออเขาบอกว่าเดี๋ยวทุกคนคิดว่าพี่หนุ่มอาจารย์แม่อันนี้หน่วงกันเชียงนะครับทุกท่านครับวันนี้ขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนพี่หนุ่มในการที่มาสัมภาษณ์ไม่แน่ทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้งสองคนผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมาก
กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้เป็นคู่แรก เออ อืม ค่ะ
ใช่ครับผ่านมาเยอะมากครับเจออะไร
นะครับ รู้จักกันมาตั้งแต่วันนั้นถึงวันเนี้ยนานแค่ไหน
โอ้สามปีได้ครับใช่ไหมครับถึงครับ
ถึงเหรอ เอ้ยไม่
สามปีโอ้ย
เฮ้ยเขาจำได้
ถึง
พอจำได้
เดี๋ยวเขาจำได้
<laughs> เหรอ
ก็ผ่าน
ทำไมคุณจำไม่ได้เขาจำทุกโมเมนต์ของคุณได้
ก็ผ่าน ผ่านวาเลนไทน์มาสามรอบไหมครับ
ไม่ถึงบ้าสามรอบ
เฮ้ย
ก็สามครั้งไงครับก็ดอกกุหลาบตั้งแต่รอบแรกก็ตอนฟอร์ดอยู่ปีสามครับ
อะไร
อ่
เหรอ
แล้วก็ปีสี่อีกรอบหนึ่งแล้วตอนนี้ฟอร์ดอยู่ปีห้าแล้วครับ
า ครับครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับสามรอบแล้วครับสามปีแล้วครับ
จำผิดคนหรือเปล่า
โอ้ย
จะคนอื่นหรือ
ปีห้า
มีหลายคนหรือเปล่าต้อง
เปล่า
เออเอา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 
ถามอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
อันนี้เราเรารักกันใช่ไหม
เอ
โอ้เคเอาสามเอาสามรอบสาม
ย เอาสาม
อ่าสาม
ปี
สามรอบสาม
รอบสามรอบ
อ๋อสามรอบสามป
ปีแล้วตอนนี้ฟอร์ดคืออยู่ปีห้า
ี
ใช่ครับปีห้าแล้วครับ
แล้วคือจบจบปีไหนครับปีหน้า
ใกล้ใกล้จบแล้วครับอีกประมาณเดือนหนึ่งก็จบแล้วครับ
เฮ้ย
อ่
เออเออเอ
พอจบมีหน้าที่
า
อ
การงานมันก็น่าจะเหมาะกับการมีครอบครัว กับการสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็อยู่ด้วยกันสันฉันสามี
ค่ะ
อ่า
ภรรยาเฮ้ย
เอ่อ ตอนนี้กำลังจะสร้างเรือนหอ <laughs> ตอนนี้กำลังสร้างเรือนหอนะคะอ่ะบอกเลย
กำลังจะหล่ออ่าอ่ากำลังจะหล่ออ่ะอัปเดตกันหน่อยว่าอย่างแพรรี่กับความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้
กำลังสร้างเรือนหอ ค่ะ เอ่อ
มันคืออะไรครับ
ความรักครั้งใหม่แต่หน้าเดิม
อ่าใช่ใช่ความรักครั้งใหม่คนเดิมคืออะไรครับ
มันมันก็มันมันก็เป็นการรู้สึกเหมือนว่า เราเคยคบกันมาแล้วเนาะเราก็บางส่วนอ่ะไม่ใช่บางส่วนที่หลายๆส่วนมันก็จะเป็นเรื่องที่เราอ่ะรู้กันอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
อย่างที่หนูเคยพูดไปออกรายการตอนหนูก็บอกว่าแค่มองตาก็รู้ใจ
อืม
เพราะว่าคนมันเคยเป็นแฟนกันมันก็รู้มันก็มีแค่บางเรื่องเท่านั้นที่เราปรับ
เฮ้ย อ่าใช่ครับที่ต้องปรับนิดหน่อยครับ
ฉะนั้นก็ในช่วงที่เราห่างกันเหมือนว่าในช่วงที่เราห่างกันไปมันก็เป็นการที่เราทั้งคู่ก็ไปไปทบทวนอะไรบางอย่างเนาะไปทบทวนอะไรบางอย่างที่ที่ที่เรารู้สึกว่าอ่ะถ้าสมมติมีเรื่องที่เราคุยกันไม่ได้เราก็เราแยกกันก่อนแล้วเราก็ไปทบทวนแล้วกันแต่ถ้าวัน
ครับ อืม
อ่า
หนึ่งเรารู้สึกว่าเรายังอยากมีกันและกันอยู่
แล้วก็กลับมาใหม่
เราก็แก้ไขในส่วนนั้นแล้วกันเราก็ถอยคนละครึ่งทาง
ครับ
แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่
ครับ
เออ
นั่นหมายความว่าคุณกำลังบอกผมนะครับคุณผู้ชมครับว่าการที่คุณแยกกันเนี่ยทำให้คุณได้เรียนรู้หัวใจของกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับผม
และการที่วันนี้การกลับมาครั้งใหม่ก็ทำให้คุณรู้แล้วว่าใครคือคนสำคัญใครคนที่ใช่
ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะเราอ่ะเห็นน้องฟอร์ดเนี่ย ช่วงห่างกันเนี่ยเหมือนพยายามง้อพยายามตาม
อืม
ครับผม
พยายามเข้ามาดูไลฟ์สดเขาพยายามมาขึ้นคู่พยายามทุกสิ่ง
อ่า อ่า
เออ
ทุกอย่างแล้วว่า
พูดดีพูดดีมากค่ะพูดดีมากเออ
เออเออเออพยายามแล้วเขาก็
ทำ อยากรู้ว่าทำทำไม
อ่า
เออทำ
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ทำไมอ่ะเนี่ยเขาก็อยากรู้ตอนนั้นผมถามถามพิธีกรขออนุญาตเป็นคนถามว่า
ครับผมพี่ชงมาขนาดนี้แล้ว
อ่ะ ทำอย่างนั้นอ่ะเพราะอะไร
เออทำอะไรคะทำทำไมคะ
เอาจริงๆจริงๆตอนที่ห่างกันนะครับผมก็ยังรู้สึกว่ายังก็ยังคิดถึงอยู่นะครับ
ครับ ครับผม
แค่คิดถึงเหรอ
ทีเนี้ย เอาก็ยังรักนั่นแหละ
เอ
เออ
เอ้ย
อ
อย่าอย่าอย่า
นี่มันรายการอะไรวะเนี่ย
ก็ก็ช่วงที่ห่างกันใช่ไหมครับก็ยังรู้สึกเออยังคิดถึงอยู่แต่จริงจริงใจผมอ่ะมันก็ยัง
โอเคโอเค อืมอืมอืม
ครับผม
รู้สึกแบบเออไม่ค่อย happy ครับคุณครูก็ทักอยู่ว่าแบบเออเหมือนแบบโทรมขึ้นอะไรเงี้ยแบบไม่ happy ก็คือแบบไม่ค่อยมีความสุขครับ
เออ อะไรไม่ happy ก็คืออ๋อ
อ๋อมาถึงคุณครูที่
ไม่จอยไม่จอย
ที่สถาบันเรา
ใช่ครับ ใช่ครับแล้ว
ก็บอกว่าทำไมน้องไม่มีความสุข
อ่าดูหมองดูอะไรเงี้ยครับ
ดูหมองเหมือนที่ตอนอยู่กับเขาตอนนั้นเรามีความสุขเราดูสดชื่น
แต่ ใช่ครับแต่ตอนนั้นผมดูแบบซึมซึมจริงๆ
ค่ะ
เออจริงจริงทุก
นะครับ
เออเออเออ
อ่า
คนครับคือตอนนั้นต้องบอกว่าอ่ะในฐานะแบบว่าประชาชนคนหนึ่งที่ติดตามทั้งคู่เรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนฟอร์ดเองไม่ได้มีความสุข
อืม อ่าครับผม
ไม่ได้ happy เหมือนเครียดๆเหมือนมีอะไรในใจที่มันอึดอัดว่าแบบ ที่มันจะต้องแบบเหมือนเราก็ดำเนินชีวิตแต่ชีวิตเราไม่มีความสุขตอนนั้นคือเราก็มีความสุขตอนที่เขาเดินออกจากชีวิตเรา
อ่าครับ ใช่ครับ ตอนที่เขา <laughs> ตอนที่เขามีใหม่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
แรงมาก
เอ้ยอะไรเนี่ย
จะร้องไห้หรือเปล่า
คุณดูเขาหึงคุณเนี่ยยังไงอะ
เอาเดี๋ยวต้องร้องไห้พี่
ยังไงเนี่ยคุณคุณแพรรี่ยังไงครับ
เออ
หึงเหรออ่ะหึงก็หึงพูดมา
หึงไหม
อ่าตอนนั้นก็แบบเขาก็มีใหม่อะไรอย่างนี้ครับ
หึงไหม แล้วเรารู้สึกไงตอนเรารู้ตอนเห็นเขาเปิดตัว
เออ
ก็ยินดีด้วยครับตอนนั้น
อย่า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 
อ๋อ
อ่า
อย่าอย่า เสียงคนยินดีไม่ใช่เสียงแบบนี้
เออ ฉันมายินดีให้กับรักที่สดใสอย่างเงี้ยเห
อ่
เอ
รอ
าใช่ครับตอนแล้วหลังๆมาใช่ไหมครับเออผมก็แบบ
ออ่ะ ครับผม
เขาหลังๆเขาก็เริ่มแบบเออมีปัญหากันอะไรอย่างนี้ครับเสร็จปุ๊บพอดีว่าผมก็ยังคิดถึงอยู่ก็เลยมีช่อง
ครับ
อืม
ทางที่สะ
คุณแอบลุ้นให้เขามีปัญหากันหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับ ผมไม่ได้แอบลุ้นแบบนั้นนะพี่แต่ว่าหลังๆมาปุ๊บเออพอมีโอกาสที่จะแบบกลับมาได้ผมก็หาโอกาสนั้นครับแล้วมันมันก็ประสบความสำเร็จพอดีครับ
ครับ
เออ
เออ ก็เลยแบบได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็กลับ
หาโอกาสนั้นคุณจับจังหวะไหนเข้าช่องตอนไหนเพื่อหาโอกาสที่จะเข้าถึงเขายังไงบ้างเรามีกลยุทธ์ยังไง
ก็เลยก็ไม่มีนะครับตอนที่ช่วงที่เขามีปัญหาครับผมก็เข้าไปตอนที่เขามีปัญหาพอดีครับใช่ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของ
ครับผม
เอ
เขาได้
เอ้
อหมายถึงอะไรหัวใจเหรอต้องเต็ม
ย อะไรอะไรสึกหรอคุณแพรรี่อะไร
ไม่
เออพูดให้มันเคลียร์พูดให้มันเคลียร์ด้วย
เนี่ยอะไรในตัวคุณที่มันสึกหรอแล้วเขาเข้ามาซ่อมให้
อ่า
ว่าซ่อมอะไร
เขามาซ่อมอะไรบ้าง
หัวใจจิตใจหรืออะไร
ซ่อมซ่อมผิวครับเออซ่อมผิว
อ๋อเอ้า
อ่ะซ่อมผิวด้วย
ครับ อ่า
ผมบอกเลยว่าแป๊บหนึ่งนะครับ
ขายของขายของเก่งมาก
แป๊บหนึ่งนะครับ
ไปเรื่องผิวละ
คุณทั้งคู่ แยกกันไม่ได้ครับ
โ
ทำไมคะ
เพราะ
ห
ตอนนี้ต้องขอบคุณน้องชายมากเลยนะครับซ่อมแซมผิว
ครับผม
อ่ะ
ดังนั้นเรื่องราวของผิว
อืม <laughs>
เราก็ต้องมีผู้สนับสนุนของเราที่พาทั้งคู่มาใส่ชุดสีชมพูและอยู่กับเราวันนี้คือ
เออ
กูต้า
กังนำครับผม
อ่า
โกต้ากัง
กูต้า
อ่
นำ
ครับกูต้าของกังนัมพลัสนะ
า
โอ้ย
ครับวันนี้ แน่นอนว่าเป็นการซ่อมแซมผิวเพราะอะไรครับการที่เราผิวดีนะครับมันก็ทำให้คนที่อยู่ข้างๆรู้สึกมีความสุข
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
รู้สึก happy เออ
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ใครที่แบบคอมเมนต์แบบไม่ค่อยเข้าตาไม่ค่อยเข้าใจก็เดี๋ยวเตรียมเอากูต้าอุดปากได้เลย
เอากังกูต้ากังนำ
เดี๋ยวส่งกูต้าให้เดี๋ยวกูส่งกูต้าไปให้มึงอุดปากก่อนได้เลยใจเย็นๆ
<laughs> อืม
เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์แล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอเลยกดข้อจอเข้าใจก่อน
เออ เขาจอเข้าใจก่อน
รับรองว่า รับรองว่าไม่ต้องไปดีวิตามินอีก
ครับผม
ไม่จะต้องกูต้านี้จะทำให้คุณไม่ต้องไปดีวิตามินเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะอืม
อ่าและแน่นอนครับวันนี้นะครับ
นะคะ
กูต้านะครับของดรกังนำนะครับนี่เป็นสูตรใหม่
ครับผม
ยังไงคะ
นะครับต้องบอกเลยว่าได้มีโอกาสให้ทั้งคู่เนี่ยมาไลฟ์สดกันในวันนี้
ทำไมฟองน่ารักจัง
อืม
อ่ะทุกคนดูเมื่อกี้นะครับคุณแพรรี่พูดถึงเรื่องการ
เลยอ่ะ
drip วิตามิน
ค่ะ
ปกติหลายคนจะต้องไป drip วิตามินที่คลินิกต่างๆ
อ่าครับ
อ่า
นะครับกูต้าดรกังนำเนี่ยเป็นกูต้าของคุณหมอและวันนี้เป็นสูตรใหม่ที่มีการเพิ่มคอลลาเจน
ค่ะ
หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมครับโอ
โอ
อ่าโอ้้ย
้
ทำไมให้เยอะจังอ่ะ
หนึ่งหมื่นเลยเหรอครับ
ใช่ต้องบอกเลยว่าคอลลา
ทำ
สุดยอด
เจนมีความสำคัญด้วยนะครับโดยเฉพาะวันนี้เราจะให้ทั้งคู่ได้แกะชงเออ
อ่
อ่
อ่ะเหมือนเป็
า
า
นการแกะแบบว่า welcome drink ให้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานแต่งในวันนี้ได้
อ่า
ได้
ทาน
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ที่ผู้ชายต้องทำ
เลยครับ
เฮ้ย
ได้ครับเดี๋ยวฟอร์ดจัดการให้เพราะว่าปกติ
เออ <laughs> ไม่ใช่อะไรอ่ะไม่ใช่อะไรฉันอยากอยู่เฉยๆอ่ะทำครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟอร์ดทำให้เพราะว่าปกติฟอร์ดก็เป็นคนทำอยู่
เฮ้ย เอ้า
เออโอ๊ยทำ
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ชงครับชงคอลลาเจนครับ
ปกติคุณอยู่
อ๋อ
ผม
เฉยๆหรอเขาคนเขาเป็นคน
อยู่เฉยๆค่ะ
<laughs>
ทำใหญ่เลยเหรอ
เพราะว่าอายุเยอะแล้วกระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดี
เออ
อันนี้ช่วยเรื่องกระดูกไหมคะ
ช่วยไหมครับ
ช่วยเรื่องกระดูกแล้วก็เส้นเอ็นด้วย
อ่าเพราะว่า
โอ้โห
โดยเฉพาะหลายๆคน
มันเป็นเพราะว่ามันเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์
น่าทานมากเลยครับทุกคนอันนี้คือผมเปิดซองครั้งแรกเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผม อุ้ยมีแต่คนถามราคารอสักครู่ก่
โอ้
โอ้โห
อนอ่ะเดี๋ยววันนี้ขอให้
ทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ
ทุกคนครับ
นี่เลย
วันนี้เราเหมือนกับมาร่วมงานมงคลสมรสนะครับก่อนที่จะมีเครื่องดื่มแบบ
แบบนี้เลยนะครับ
welcome drink เดี๋ยวให้นะครับน้องฟอร์ดได้ทำการชงก่อน
ได้ครับอ่ะพี่เพลลี่ช่วยแกะหน่อยครับเอาใส่ไปสักห้าซองดีกว่านะครับเนาะ
เออ จงกิน ใส่ทั้งหมดกี่ทองครับปกติน้ำขนาดนี้
ปกตินะครับปกติถ้าประมาณประมาณเหยือกหนึ่งประมาณห้าแต่
ค่าน้ำค่าน้ำ
อ่ะห้าเลย
ถ้าแก้วหนึ่งก็คือหนึ่งแก้วต่อ
หกเลย
หนึ่งแสน
หนึ่งซองใช่ครับผม
หกเลยหกเลย
อ๋อนี่ครับอ่ะหกไปเลยครับ
ครับ
เพราะว่าเรามันต้องคู่กัน
นี
เฮ้ย
่
จะมามีเลขคี่ให้มันเป็นอมงคลไม่ได้
นี่ครับ
ไม่ได้ต่อไปเขาต้องรับงานคู่
<laughs> โอ้
ไม่
รับอีเวนต์คู่
สี
ไม่
ไลฟ์สดคู่
เขาแบบหวานมากอะ
ไม่หกก็แปด
เออ
น่ากินเนาะ
อุ้ยหอมมาก
หอมมากกลิ่นคล้ายๆแบบลิ้นจี่สตรอเบอรี่ผสมกัน
อ่าระหว่างเ
เอ
อ่
ออแค่กลิ่น
อเป็น
า
ก็น่ากินแล้ว
งานเป็นงานนะ
ใช่โอ้โหแล้วดูดิถึงว่าทำไมกลิ่นหอมขนาดนี้
อุ้ย นี
เป็นงาน
เอ้
่
เป็นงานมาก
ย
นี่ กลิ่นกลิ่นอะไรครับที่หอม
กลิ่นกูต้ากังนำครับผม
เอาหุย
อ้าวเหรอไม่ใช่กลิ่นตัวเขาเหรอ
ทั้งสองครับ
ผมมายืนทำอะไรที่นี่แหละทุกท่านครับอ่ะ
อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ อู้ทุกคนสีน่ากินมากเลยครับดูดิ
โอเค
เขาบอกปักตะกร้าเร็วๆรอแล้วรอแล้วทุกคน
โอ้โห
เออ
ใจเย็นๆก่อนสิ ต้องอธิบายก่อน
อุ้ยน่ากินมากอ่ะ
โอ
น่ากินมาก้นะครับทุกท่านครับตอนนี้นะครับกูต้าของดรกำงังนะครับเป็นกูต้าสูตรใหม่และที่สำคัญเป็นกูต้าคุณหมอหนึ่งห่อจะมีด้วยกันสิบห้า
ทุกคน ทำไมขนาดนั้นน่ะ
อือหือ
ซอง
อุ้ยอยากกินอ่ะ
ดังนั้นวันนี้ถ้าใครรับประทานหนึ่งห่อเท่ากับคุณจะได้รับประทานครึ่งวันหรือสิบห้าเดือนเอ้ยขออภัยครับ
ทานมาก โอ้
สิบห้าวันหรือครึ่งเดือนเออครึ่งเดือน
สิบห้าเดือน
ครึ่งวันครึ่งวันสิบห้าเดือน
สิบห้าเดือน
เดี๋ยวครึ่งวันสิบห้าเดือนนี่นับยังไงครับ นับกันยังไงอ่ะครึ่งวันสิบห้าเดือนงง
ทุกท่านครับครึ่งเดือนสิบห้าวันต้องบอกว่าจะเห็นถึงความแตกต่างผิวจะกระจ่างใสขึ้นรูขุมขนจะเล็กลงเอ
สิบห้าเดือนเลยนะครับ อืม อ่า ครับผม
อ
เออ
แล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งคู่ลองรับประทานกันก่อน
เฮ้ย อ่านี่ครับ
อ่า
เดี๋ยวผมเทให้
อ่ะมาเลยครับ
เออไม่เป็นสุภาพบุรุษเลย
เออนี่นี่นี่ต้องชิมต้องให้เขาชิม
เอาแค่นี้พอ
อ่าแป๊บหนึ่งครับแขกผู้มีเกียรติบอกว่าปักตะกร้าปักตะกร้าเธออยากกิน
อ่ะกด
โอ้หอมมาก
รอก่อนอ่ะทุกท่านเดี๋ยวให้เขากินก่อน
เตรียมเตรียมปักตะกร้าแล้วกดพร้อมกัน
ครับเดี๋ยวกดพร้อมกันนะครับตอนนี้
จ้ะ
อ่ะขออีกหนึ่งแก้วนะครับเดี๋ยวเราจะร่วม
ได้ครับ
อุ้ยกลิ่นดีมาก
ฉลอง
โห
นะครับมงคลสมรสไปพร้อมกันนะครับเราก็จะ
อ่ะ
สีน่าทานมาก
ดื่มนะครับวันนี้จะขอทำหน้าที่พิธีกรนะครับเดี๋ยวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
รอสักครู่นะคะ
วันนี้ครับ
ค่ะ
วันนี้
อ่ะรับ feel
ผมรู้สึกยินดีมากนะครับที่มาเป็นพิธีกรในวันนี้
อ่ะเหมือน feel feel เป็นเอ่อ
ฟิล
ญาติผู้ใหญ่อวยพรไปเลยเป็นเป็นญาติผู้ใหญ่อวยพรเลยค่ะ
งานแต่ง และขออวยพรนะครับให้ความรัก ที่ทุกคนกำลังติดตาม
ไม่ทำนม
ความรักของเขาทั้งคู่มันเป็นความสดชื่นของเราทุกคนผมเชื่อว่าแขกผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่หน้าเวทีตอนนี้
เอาละครับ อ่าครับผม
คงรู้สึกมีความสุขมีรอยยิ้มแต่วันนี้ครับการที่เราจะมีความสุขได้ผมอยากให้ทุกท่านยกแก้วขึ้นมาครับ ทุกคนยกแก้วครับเราจะร่วมกันฉลองกับงานมงคลสมรสในครั้งนี้ของคุณแพรรี่และน้องฟอร์ด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วผมในฐานะญาติผู้ใหญ่พร้อมแล้วเราจะดื่มอวยพรพร้อมกันครับ
อ่าโย
ใช่
โย่ใช่โย่ใช่
โย
เดี๋ยวนี่งานแต่งแล้วนะ
เดี๋ยวอะไรเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจริงนะอาชนครับเชียร์เชียร์อ่ะทุกคนดื่มครับทุกคนดื่มยกยกยกแก้วที่บ้านอืม
เชิญค่ะ
ตะกร้าค่ะ
อืม
โอ้
อุ้ยหวานอร่อยมาก
รสชาติดีมาก ขออีก
นี่แสดงว่าอร่อยจริง
ขออีกค่ะ
ยังไงอร่อยไหมคุณแพรรี่อร่อยไหมครับ
ก็ลืมทานน้ำมาจากบ้านเมื่อกี้
อุ้ย
คาวไหมคะคาวไหมรู้สึกคาว
รสชาติดีมาก ไม่
ไม่มี
รู้สึกเป็นไง
ครับ
คาวเลยไม่คาวเลยมี
บ้าง
อีกสักนิดหนึ่ง
ความ หอมกลมกล่อม
เออ
มีความรักชู
แล้วคุณรู้ไหมว่าทุกคนเม้นชัยโยหมดเลย
อาชโย
เฮ้ย
ทุกคนครับขอพลังชัยโยหน่อยครับ
เหรอเดี๋ยว เดี๋ยวเอามีคน
ตอนนี้ ทุกคนชัยโยคือร่วมงานกับเราแล้วนะ
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวชัยโยไม่ว่าแต่กดตะกร้าด้วยค่ะ
อ่
อ่า
เอ อชัย
า
อ่าโอเคดัง
โยค่ะ
อ่าอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ
นั้นใครที่อยากจะร่วมงานในครั้ง
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อุ้ยหอมหอมมาก
นี้อยากจะดื่มกับเราไปดื่มอุ้ยของแขนของแขนยังไง
เฮ้ยต้องแขน
อ๋อฝั่งนี้
เอ้ย
นี้แขนนี้
ฝั่งนี้
เอ้ยเออเออยังไงอ่ะอ่ะอ่ะเออ
อ่า
เห็นไหมส่วนใหญ่น้องฟอร์ดจะเป็นคนสอนแพรรี่เมื่อกี้จังหวะมันผิดเขาก็สอนต้องจับอย่างนี้ เอานี้เป็นยังไงบ้างเออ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 อุ้ยไม่ไหวแล้ว
อืม อร่อยมากเหมือนพี่แพรรี่เลยอ่ะ
เอ
เออเอ้ยอร่อยเหมือนแพรรี่ยังไงเนี่ยอ่ะวัน
เอ้ย
สงสาร
นี้มีคนมาร่วมงานเยอะมากดังนั้นทุกท่านอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนกดพร้อมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วกดตะกร้าเลยจ้า
พูดพูดพูดอะไรสงสารเจ้าของแบรนด์เขาบ้าง โอ
ไป้ ทุกท่านครับวันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับหนึ่งห่อนะครับจะอยู่ที่ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้ครับเป็นงานฉลองมงคลสมรส
อ่าครับผม
ทุกท่านจะกดได้ในราคาเพียง
สาม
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 ร้อย
ร้อย
ร้อยเก้า
เก้าสิบบ
เก้าสิบบาท
สิบบาท
าทโอ้โห
เอาไป
ลดเยอะมาก
และเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมีเป็นอ่าแขกผู้ใหญ่
นี่
เอา
อืม
นะครับ
ไปแค่ผู้ใหญ่
โอ้ยตรงนี้ด้วยเออ
เออเออ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้อ่ะตรงนี้ทุกคนกดเลยนะครับเพราะปักตะกร้าแล้วและที่สำคัญครับวันนี้สำหรับหลายๆคนบอกว่าแล้วถ้าเราอ่ะอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเจน
อ่า
ค่ะ
ผมก็เลยมีการจัดโปรนะครับสามห่อนะครับคุณจะรับประทานยาวๆถึงสี่สิบห้าวัน
ค่ะ
โอ้โห
โอ้
สี่สิบห้าซองเลยนะ
สี่สิบห้าวัน
อย่างต่อเนื่องจากราคาปกติครับ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท
อืม
ค่ะ
แต่ในไลฟ์สดวันเนี้ยผมให้แบบพิเศษเลยคือราคาไม่ถึงหนึ่งแบงค์เทาเอ
โอ
โอ้คุ้ม้มาก
อปกติคุณแพรรี่เคย drip ผิวไหม
คุ้มมากเคยครับ
เคย
ราคาประมาณ
ดิฟผิวครั้งหนึ่งก็หลายพันอยู่นะเป็นพันอ่ะพันกว่า
โอ้ ใช่ครับ สาม สองสองสามได้ครับถ้าแบบดีๆเลย
สองสามได้ใช่ไหม
ได้นะ
ครับ
แต่วันนี้การดื่มนะครับผมกูต้ากังนัมพลัสของเราสูตรใหม่นะครับที่มีการเพิ่มคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเนี่ยเหมือนกับการ drip ผิวที่คลินิกเลย
เฮ้ย
ดังนั้นสามห่อครับจากราคาปกติ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทวันนี้พิเศษเลยทั้งคู่ให้เท่าไหร่ดี
อืม เอาไปแปดร้อยห้าสิบบาทเลยครับผม
เฮ้ย
ว้าย
ไม่ถึงพันนะ
ทำไมรู้ราคาล่ะ <laughs> ทำไมรู้ราคาล่ะอ๋อเขาเขียนอยู่ตรงนี้
อ่า
เขาทำการบ้าน
เขาเขาตั้ง
อ่ะ
อ๋อ
ราคาโปรคู่ให้
วันนี้
อ๋อโอเ
เลยครับอ่
มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วม
ค
า
งานกับเราเออ
แขกผู้ใหญ่แขก
แขกผู้ใหญ่สวัสดีครับเป็นไงบ้างจิ้นนะคู่นี้เขากลับมา
แขกผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
หวนคืนความรักกันแล้ว
อ่า
ฉันเห็นปุ๊บ
ยังไงบ้าง
ฉันบอกทีมงานว่า ไปตามมาเลย
เออ
ว้าย
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ไปตามมาเลย
เออไปตามทั้งคู่มา
เออ
ใช่เพราะว่าฉันรอจิ้นมานานละ
เลยนะ
อ่า
รอจิ้นมานานแล้ว
รอให้คืนดีกันนาน
เอ้
เอ
ละ
ยเห็นไหม
อ
เดี๋ยวฟอร์ดเอาไอ้นั่นมาอยู่นะครับ
อะไร
เอาอะไร
ไอ้ซองงานแต่งอ่ะ
ครับ
อ้า
น้องฟอร์ดทำดีครับตอนนี้ผมรบกวนผู้ใหญ่นะครับใส่ซอง
น้องฟอร์ดทำทำถึงมากทำถึงมาก
พิธีกรรบกวนให้คุณใส่ซองให้กับคู่นี้ด้วยครับเออ
ทำถึงมาก
นะครับดังนั้นวันนี้แล้วปกติเนี่ยนะครับถ้าใครอยากเห็นผลเขาบอกว่ามันจะต้องมีการรับประทานอย่างต่อ
ค่ะ
อ่า
เนื่อง
ครับ
อืม
นะครับเราก็เลยมีโปรหกห่อนะครับรับประทานได้เก้าสิบวันเก้าสิบวันนี้เห็นผล
ค่ะ
โอ้เก้าสิบวันก็สามเดือนเลยนะครับเนี่ย
ขนาดไหน
เธอจริงๆอ่ะสามวันก็เห็น
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ย
เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรของคุณหมอ
ครับผม
คุณ
อืม
อืม
หมอก็คือคลินิกกังนัมเนี่ยเขาได้คิดสูตรให้เทียบเท่ากับการไปดริปผิวเพราะ
อ่
อ่า
ว่าบางคนเนี่ยไม่ไม่ได้อยากเข้าคลินิกไม่มีเวลา
า
ครับ
แล้วก็บางคนกลัวเจ็บ
อ่า
ในการดริปผิวเขาก็เลยคิดสูตรสำหรับคนที่ไม่อยากเจ็บ
อืม
อ
ตัวหรือื
อ
มื
ม
ไม่มีเวลา
โอ้โหสุดยอด
ให้เทียบเท่ากับการดริป
ครับ อ่าดังนั้นเนี่ยใครอยากที่จะเทียบเท่ากับการดริปผิวแต่อยาก่จะรับประทานแบบ
ใช
long term ยาวๆวันนี้เรามีโปรพิเศษ
อ่า
ค่ะ
นะครับโปรพิเศษหกห่อนะครับคุณรับประทานยาวๆถึงสามเดือนเลย
โอ
สามเดือนไปเลย
เก้าสิบวันไปเลยอะเอา
้ โห
คุ้มเลยอ่ะ
จริงๆแบบแพ็กเกจที่ต้องบอกว่าปกติเนี่ยอย่างที่คุณแพรรี่บอกว่าไปดริปผิวเท่าไหร่นะ
เก้าสิบสอง
ครั้งหนึ่ง
โอ้พันสองพันได้
มันก็ต้องมีอ่ะ
สองพัน
อะครับอืม
ใช่ต้องมีอ่ะ
แต่วันเนี้ยเราให้คุณไปเหมือนดริปผิวที่บ้าน
อ่า
แบบเก้าสิบวันต่อเนื่อง
แบบไม่ต้องเจ็บตัวเลย
และที่สำคัญคือไม่ต้องกลัวเจ็บเออ
เออ ปกติกลัวเจ็บไหม
ก็กลัวอยู่นะบางทีอะ
เขาเป็นคนกลัวเจ็บไหม
ต้องถามน้องฟอร์ด
มันก็แล้วมันก็แล้วแต่ว่า
มันก็แล้วแต่ครับว่าเข็มเข็มเล็กหรือเข็มใหญ่
เข็มฉีดยามัน
เฮ้ย
ไม่ใช่มันก็แล้ว
เฮ้ยแล้ว
มันก็แล้วแต่ว่าหมอเวลาหมอเขาหมอบางคนเขาก็จิ้มเบาหมอบางคนเขา
อ่
เออ
ก็จิ้มหนัก
าเอ
เออ
เออแต่
อ
แล้วหมอคนเนี้ย
ว่า แต่ว่าอันเนี้ย
อ่
ไม่
แล้ว
า
ต้อง
หมอคนนี้ล่ะ
อันนี้เขาจิ้มดี
จิ้มหนักใช่ไหม
อ่า
หมายถึงดิผิว
หมายถึง drip ผิวหมายถึง
อ่าหมายถึงดิบผิวครับดิบ
หมายถึงดิผิว
หมายถึง
ผิว
ที่จิ้มดี
drip วิตามิน
อืม
ก็จะไม่ค่อยเจ็บแต่ถ้าเราไม่อยากเจ็บเก้าสิบวันนี้คุณสามารถที่จะดริปวิตามินที่บ้านนะค่รับปกติอย่างที่บอกไปนะครับถ้าไปที่คลินิกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม ค่ะ ใช
สองพันห้าร้อย สามพันแต่วันนี้เราให้พิเศษเก้าสิบวันไปดริปผิวที่บ้านโดยการรับ
ต้องมี ค่ะ
อืม
ประทานกูต้ากังนัมพลัสในราคาพิเศษวันนี้แพรรี่เอาเท่าไหร่ดี
จากเท่าไหร่นะคะ
วันนี้ครับจากราคาปกติเกือบ
หกห่อ
สี่พัน บาท
โ
โอ
โอ
ห้
้
เอาไปเลยสามเดือนเท่ากับคุณไปดริปวิตามินแค่ครั้งเดียว
โอ้โหคุ้มเลย
ครับผม
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท
เย้
โอ้ย เก้าสิบซองเอาไปเลย
อ่ารับ
คุ้มมาก
หก
ประทานไป
เลยนะ
ห่อ
เลย
หก
คุ้มแบบ
นะครับ
ห่อเก้าสิบซอง
เหมือนลดมาครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
ดังนั้นตอนนี้ใครที่กดตะกร้ากดได้เลยนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าทั้งคู่ได้รับประทานความอร่อยแล้วและอร่อยมาก
อุ้ย ยาวๆ
อืม
อร่อยมากเป็นสูตรใหม่ด้วยเป็น
ถูกมากใช
ครับ
สูตร่ สูตรเดียวกับการดิบผิวสูตรเดียวกันที่คุณไปคลินิกเลย
อืม
อืม
อื
แล้ว
นะคะ
ม
รสชาติดีมากอร่อยมากเอาอีกสักหน่อยไหม
ใช่ครับอร่อยมาก
ไม่ไม่หยุดเลยเขาไม่หยุดเลยอ่ะชอบ
ให้ให้พี่ข้างหลังเขาคุยกันไปเราเป็นเป็น
แล้วแล้วรู้ไหมว่าแพร
เอาอีกสักหน่อยไหม
เชื่อไหมแพรรี่บอกว่าเดี๋ยวขอกลับบ้านเยอะๆเลยนะ
ได
อืม
ขอขอกลับ้บ้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้
โอเคไหม
เมื่อกี้เต็มเหยือกนะจะหมดแล้วอะ
อ่ะต้องพูดอย่างนี้ถ้าหลายๆคนเคยรับประทานคอลลาเจนทุกคนอาจจะมองถึงความคาว
โอ้ยอร่อยครับ อืม
นะครับว่าเพราะมันเป็น
ไม่มีความ
คาว
อ่านี่ไม่มีความคาวแล้ว
คาว
ไม่ความคาว
ก็บางทีรสชาติบางทีหวานปาดคอหวานบรรยาแก้ไอรสชาติเราเป็นไงบ้างครับ
รสชาติหวานแบบ
หมายถึง
หวานอร่อยครับเหมือนน้ำผลไม้ครับแล้วแบบทานง่ายครับทุกคน
อร่อยเออ
อันนี้เป็นกูต้าคอลลาเจนมันเป็นสูตรที่แบบโอ้โห อยากบอกเลยว่าขายดีมาก
ครับผม
อืม
แล้วตอนนี้ก็เหมือนจะขาดละเหมือนจะ
อ
อืม
ขาดละ
ขาดืนะ
ม
มันเหลือเหลือกี่ห่อ
เจ็ดสิบสาม
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
ทุกคนครับ
จริงเหรอครับ
ตอนนี้จะมี
จริงเหรอ
ใน
โอ้โ
แขกผู้มีเกียรติทั้ง
โกดังอะนะ
ห
โกดัง
ในโกดังไม่มีมีแค่เหลือแค่แบบเราแพ็กอะ
ทุก
โอ
โอ้โ
คน
เพราะฉะนั้นต้องรี
ห
้
บแย่งกดเลย
ทุก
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 คนครับ
คนครับกดให้ผมหน่อย
คนกดเลย
ตอนนี้คนดูหลายพันคนจะ
แต่รสชาติอร่อยจริง
มี
เมื่อ
ทุกคน
อร่อยครับจริง
กี้คนดูเท่าไหร่นะ
สามพันหก
สามพันหก
โอ้โห
จะสี่พันอ่ะเจ๊
ผมต้องขออนุญาตขออภัยด้วยเพราะว่าวันนี้
มาก
เราจะมีแค่เจ็ดสิบสามบ้าน
อือหือ
ที่จะ ดังนั้น สามพัน คนจะมีแค่
เดี๋ยวเอาหนูมาทั้งทีเอาไปเจ็ดสิบสามบ้านเหรอ ทำไมดูถูกกันขนาดนี้
ไม่ใช่มันเหลือแค่นี้ทำไมทำไมยังไง
เอาเลย อ่ะโอเค
บริหารจากตัวเองแล้วไม่ใช
คุณทำการตลาดยังไงเนี่ยทำไมเล่า
่ คือเฟิร์นอะตาม
ครับ
ลุ้นคู่นี้
อ่
อ่าพี่
เออ
า
เฟิร์นสดสวย
ไม่ได้สนใจเรื่องขายของเลย
โอ้ยขอบคุณ
เออ
อุ้ยขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอะเฟิร์นบอกว่า เออน้องคะ
ครับ
คือคนที่ดิวไปอะเฟิร์นบอกว่าฝากพี่แพรรี่ถืออ่าปลามาให้
เฮ้ย
ด้วยนะ
เออเนี่ยบอกดูชา
เฮ้
อ่า
ต้องต้องไปพี่เฟิร์นต้องไปจัดการคน
ย
เออ
ที่พี่เฟิร์นไปบอกนะเพราะว่านางอ่ะบอกหนูจนหนูว่าอยู่กรุงเทพแล้ว
อืม
ใช่บอกถือมาเท่าไหร่รู้ไหมสักยี่สิบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ใช่จริงอ่ะ
ย
แม่
เขาอยู่จันทบุรี
เดี๋ยวก็โทรขอ
ยังไงเรา
อ่าแต่แต่ว่าส่งได้
ขอโทรหาลูกน้องตอนนี้เลยไหม
ได้
ใช่เฟิร์นอ่ะเฟิร์นอ่ะตามจริงๆ
ฮัลโหล
อ่
อ่ะเฟิร์นตาม
เออเออ
า
จริงๆตามตามทั้งสองคนเลย
ครับผม อ่าครับ
ลุ้นกับเขาแล้วแล้วพอเขาดีกันปั๊บฉันบอกว่าเธอ
อ่า
ครับ
ดิวมาให้ได้
ครับ
ยังเท่าไหร่ก็ได้
อ่า
แล้วของในสต็อกอะมีแค่เจ็ดสิบสาม
อื
อื
อืม
ไม่ได้ส่วน
ม
ม
ด้วยเธอ
ครับผม
สุดยอดเลยครับ
เนี่ยปะล่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมอยากให้เจ็ดสิบสามคนที่กดไปวันหนึ่งถ้ามีงานของทั้งคู่เกิดขึ้น
ค่ะ
อยากให้คุณได้มาร่วมงานจริง
อ่
เอ
วันนี้ถือว่าไป
า
อ
welcome drink ไปดื่ม